หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตรีวิวสถานที่พักนะครับ เด้อนี่นะครับนี่ มาถึงก็จำวัดอยู่ตรงนี้นะครับนี่ กุฏิพระอาจารย์มหาสมหวัง ทิตสังวโรนะครับ พัดประเรียนธรรมเก้าประโยคหรือพระเจ้าคุณกันแน่นะครับนี่ ตั้งอยู่นี้นะครับนี่โต๊ะหมู่อยู่ด้านนี้ โต๊ะทำงานอยู่ด้านนี้นะครับนี่ ไม้สักอย่างดีนะครับนี่ ห้องน้ำอยู่ด้านโน้นนะครับนี่ ด้านนอกนะครับตรงชั้นภัตตาหารเช้า วันนี้พระอาจารย์ท่านไปบิณฑบาตมา เลี้ยงนะครับ ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นั่งฉันอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เก็บทำความสะอาด นะครับที่เหลือก็มาวาง ไว้ตรงนี้นะครับนี่ขอโทษขออภัย นี่นะครับจะได้แรมรอนพักอยู่ที่นี่ แรมรอนพักผ่อนอยู่ที่นี่เป็นเวลา จนถึงวันที่สามสิบนะครับ แต่ว่าสามสิบช่วงเย็นก็จะเดินทางไปวัดใหม่สันติสุข เด้อร่วมงานปฏิบัติธรรมวัดใหม่สันติสุขต่อนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าเดินทางไปตรวจข้อสอบบาลีสนามหลวงนะครับนี่ มาพักอยู่กับพระอาจารย์มหาสมหวังจิตตะสังวโรนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระเชตุพนนี้นะครับวัดโพธาเตียนโอ้ครูบาอาจารย์นะครับ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ก็คือคณะของคุณพัชรธรปิตินุกูลศิลป์ ชื่อนี้เราท่านหลายคงจะได้รู้จักกันเป็นอย่างดี โยมได้นำหนังสือมาถวายครับ หนึ่งตามพระใหม่พระไตรธรรม
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะกรรมการ
โดยเจ้าคุณสมเด็จพระโสภาจารย์ปอปโตเล่มที่หนึ่ง
ผู้มาตรวจข้อสอบนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ
เล่มที่สองพระไตรปิฎกฉบับสุวรรณภูมิ โดยมูลนิธิพระไตรปิฎกเพื่อประชาชน ซึ่งเราฟังดูก็แปลกๆนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลย ผมก็ได้จัดพิมพ์แล้ว
สองสามสี่ห้าจะได้เดินทางไปทำหน้าที่นะครับ วันที่สี่นะครับพรุ่งนี้วันที่ห้าก็จะได้แยกย้าย กลับไปสู่อาวาสถานที่อยู่นะครับ เดินมาตรวจปัญหาบาลีสนามหลวงนะครับนี่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ นะครับ บรรยากาศก็เหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมแต่ความร้อนนะครับ ที่วัดโพธิ์ท่าเตียนนะครับนี่ เดินมาขอความเมตตาอาศัยกับพระอาจารย์มหาสมหวังนี่นะครับ ทิตสังวโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัด โพธิ์ท่าเตียนนะครับวัดพระเชตุพนตลอดถึงครูบาอาจารย์ นะครับที่เรียนหนังสือด้วยนะครับสมัยก่อนนะครับนี่ อาศัยรถของวัดโพนะครับ เดินทางไป ตรวจปัญหานะครับบาลีสนามหลวงนะครับ เด้อ วันนี้เป็นวิชาไวยากรณ์นะครับ สัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
หันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคนมการังกโรมาเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ได้เยอะไหมครับวันนี้ครับ
สนามเป้าอีกสองรอบเลย
ครับผมครับผม
พระเดชพระคุณแม่กองบริษัท